กำลังจะบอกว่า มันเป็นความคิดหัวก้าวหน้ามากกว่านะโค้ชมองว่าผู้หญิงคนนี้นอกเขาใช้ความสามารถของเขาเต็มที่มาก เขาไม่ได้เก่งแค่ในตำรา แต่เขาสามารถ adapt ความรู้ความสามารถของเขามา แล้วคนในชุมชนก็รักเขามากเขาก็แล้วก็ชอบแล้วเชียร์เขาอยากให้เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนัน <laughs> อะไรพวกนี้เขาบอกว่าความคิดตอนแรกก็ไม่มีคนยอมรับนะคะพอเข้าได้ไปพูดคุยกับเขา ซึ่งเขาเป็นเจ้าของร้านใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มากในพื้นที่กี่ละไม่รู้ไร่หนึ่งหรือว่ายังไงนี่แหละ กี่งานก็ไม่รู้นะตอนนั้น แต่รู้สึกว่าเขาไปถ่ายร้านเขาอะจริง ๆ ร้านเขาไม่ได้ตกแต่งแบบสวยงามนะตอนที่เขาลงคลิปนะ แต่มันเป็นร้านที่แบบมีทุกอย่างแล้วเขาแบบมันเป็นของชุมชนจริงๆอะที่มันดูเหมือนแบบเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่า มันรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้แย่นะ แล้วมันมีความหลากหลายนะ อย่างร้านสะดวกซื้อเราเข้าไปเนี่ย มันอาจจะมีแอร์เย็น มันอาจจะมีไอ้บางสิ่งบางอย่าง แต่มันไม่ได้มีทุกอย่างนะ และอีกอย่างความเป็นกันเอง อย่างสมมติว่ามีคือประชาชนที่นั่นอ่ะเขาให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเวลาเขาชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ช่วยชาวบ้านเขาอีกทีนึงช่วยหาทางออกให้ชาวบ้าน ช่วยบอก สมมติว่าชาวบ้านไป เขาก็ไม่อยากเข้าเมืองละเขาก็แบบเขาไม่มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีนะคะ เรื่องการใช้โทรศัพท์ เรื่องซิม เรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือผู้หญิงคนนี้คือเจ้าของร้านเนี่ย เขาเป็นคนแนะนำทุกอย่างแล้วก็แก้ปัญหาให้ชาวบ้าน จนชาวบ้านนี่อยากจะให้เขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน <laughs> คิดดูนะ เกียรตินิยมนะคะ เกียรตินิยมเป็นเกียรตินิยมมหาลัย แล้วก็ไปทำงานอยู่กับถ้าจำไม่ผิดก็น่ะอยู่ในอเมริกาหรือสถานทูตอะไรสักอย่างนะคะ มีความสามารถเก่งกาจหลายด้าน และคนเรากำลังจะบอกว่าคนที่เก่งจริงอ่ะไม่ใช่คนที่ทำงานอยู่ด้านเดียว แล้วรู้เรื่องแค่ด้านเดียว จะต้องสามารถทำอะไรได้เยอะนะคะ ได้นอกตำราเรียนนั่นคือคนที่เก่งจริงไม่คนที่เก่งจริงไม่ใช่ว่าเรียนจบบริหารมาแล้วต้องเอ้ยทำแต่บริหารมาเรียนจบการตลาดแล้วเราจะรู้แต่เรื่องการตลาดอย่างเดียว คนที่เรียนนิเทศมาจะรู้เฉพาะเรื่องสื่ออย่างเดียวนะคะ คนที่เก่งจริงๆคือต้องรู้เขาสามารถไปทำได้ เขาสามารถไปเป็นอะไรนะไปเป็นชาวสวนได้ เขาสามารถไปเป็นพ่อค้าขายหมูได้ ขายไก่ได้ หรือปลูกต้นไม้ขายได้ทำแคนตัสขายได้ สมมตินะสมมติปลูกว่านขาย หรือว่าไปทำสมุนไพรไทยอะไรเงี้ย คือมันเป็นความรู้รอบตัวหมดทุกอย่างเลย แต่ถ้ามันอยู่ที่ว่าใครจะเก็บเกี่ยว ใครจะทำใครจะสนใจแล้วคุณทำเพราะอะไร บางคนชอบพูดแต่ว่าสิ่งที่เลือกที่ไม่ทำก็เพราะว่ามันได้เงินน้อยก็เลยไม่ทำบางคนทำเพราะว่าเห็นว่าอันนี้มันอยู่ในกระแสอย่างคนขายกาแฟ คือคนต้องกินกาแฟใช่ไหม คนก็คิดอย่างนี้ คนก็แห่ทำกาแฟกันสิ ติดกันเนี่ยข้างหลังบ้านโค้ชเนี่ย มันติดกันเป็น10กว่าร้านอะ ทั้งอะไรนะ ทั้ง นำเข้าไต้หวัน ชาไต้หวัน ชาไทย โบราณ กาแฟโบราณ อะไรอะแฟรนไชส์จาก ญี่ปุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยข้างหลังมีเต็มเลยนะคะ กาแฟสดไม่สดเต็มเลย เป็น10กว่าร้านติดติดกัน แต่ร้านไหนที่จะครองใจมันต้องมีวิธีจุด มันต้องมีจุดขายของเขานะคะ อย่างร้านที่โค้ชไปกินประจำก็จุดขายของเขาก็มี2อย่างหนึ่งเขาเข้มข้นเขาไม่หวงเครื่องแถมราคาไม่แพง อ่ะพูดจาดีกับลูกค้าบริการดีนะมันก็เป็นจุดขายที่เขาจะดึงมา เพราะฉะนั้น ไอ้ที่นั่งยืนคอแข็งหน้าตาสวยๆเอาวัยรุ่นมาขายแล้วก็ สั่งแล้วก็ <laughs> ไม่พูดไม่จาปากเป็นอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้นะมันก็เขาก็กินแก้วเดียวโอเคนานๆกินทีนะคะมันก็ไม่ใช่ลูกค้าประจำเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีจุดขายอะไรที่ดึงดูดลูกค้าเลย มันก็มีเงินตู้มันก็มาเปิดร้านก็สวยร้านก็สวยอะดูร้านสวยนั่งถ่ายรูปไปแล้วเป็นไงรสชาติอาหารอะราคามันก็แพงเพราะว่าค่าตกแต่งร้านเขา มาแล้วนะเป็นแสนหรืออะไรก็แล้วแต่นะเออ ตกแก้วละ40 50อย่างเงี้ยก็ไม่ไหว แล้วเราก็ต้องอ่ะ ส่วนร้านที่20 25 30 35พอกินได้ ลูกค้าก็เลือกแต่ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่อร่อยแต่เขาดันทำอร่อยด้วยอ่ะลูกค้าก็เลยมีทางเลือกนะคะตัวเลือกตรงนี้เพราะฉะ